พัฒน์ ที่วิกหมอชิดมาต่อยคู่ 5 ส่วนเพชรแก้วฟ้าก็แพ้ฉลามเพชร สิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่วิกหมอชิดมาเหมือนกันต่อยคู่ 5 คู่ 6 เหมือนกันครับ
เอาละครับ ผู้เปิดหัวครับเสืออีสานเจอกับพระการจากแดนใต้ครับนี่คือมิติใหม่ในวงการมวยเลยนะครับทาง True for You และก็ True Vision Now ครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับมีมวยให้ได้ชมกันทุกวันนะครับ ทุกวันเสาร์บ่าย 2:30 ถึง 4:30 นะครับ2 ชั่วโมงแห่งความมันครับ เป็นผลงานของโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรโปรโมเตอร์อู๊ดอุดรครับ นี่คือ True for You เกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ครับ มาดูสิครับเสืออีสานเจอกับพระการจากแดนใต้ผลการแข่งขันจะออกมายังไง
ก็ถือว่าช่อง True for You นี่ตอนนี้นี่เป็น King of Muay Thai แล้วนะครับ มีการถ่ายทอดสดมวยให้ได้ดูกันทุกวันเลยครับ ถ้าเป็นแอปพลิเคชัน True Vision Now นี่โอ้โห ต้องบอกว่าดูที่ไหนก็ได้ครับ ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตครับเอาครับ จับวงในแยกออกมาก่อนครับลุยต่อครับ
ดูอายุก็เพชรแก้วฟ้าครับเป็นรุ่นพี่ฮะ วัย24 ปี เวทใหญ่หน่อยคู่นี้ครับ116 ปอนด์ ไล่เข้าไปครับอุ้มออกมายกแรกนี่สตาร์ทใส่กันเลยครับ เล่นพละกำลังกันเลย ยังตีไม่ได้ครับเหลี่ยมเข่า
ก็เป็นซ้ายเจอซ้ายนะครับสาดซ้ายไปก่อนครับแสนเก่งครับอาทีขวาครับทางด้านของเพชรแก้วฟ้า เตะซ้ายครับพยายามยกขวาบังนะครับเอาหมัดมาศอกคืนไปครับแต่มีแสนเก่งครับหวดแข้งซ้ายตาม
ขยับไว้ครับ ยังไงดีครับยกแรกเตะซ้ายไปครับทางนั้นแสนเก่งครับ หมัดไปแล้วก็เติมด้วยแข้งครับทางนั้นเพชรแก้วฟ้าครับนี่ถือว่าเป็น generation ใหม่ครับของทางนั้นทั้งค่ายส.โชคมีชัยและก็ค่ายเกียรติชัชนันท์เลยครับ
เที่ยวนี้เพชรแก้วฟ้ามาซ้อมอยู่กับศิษย์นุ่มนิ่มมวยไทยฮะซ้อมคู่กับเพชรอัศวินแหละครับ อยู่แถวพหลโยธิน2ครับเที่ยวนี้เพชรแก้วฟ้ามาเก็บตัวอยู่นี่ฮะ เด็ก101ครับปทุมรัฐ มาเอาคืนคนละทีโอ้โห ดอกหลังสะดุ้งโหยงเลยครับ
<laughs> โดนเตะพับในครับ เอาละครับปล่อยของกันเร็วมากนะครับ เรียกว่าเป็นไฟที่2ในการประเดิมศักราชใหม่ 2569 และก็ประเดิมทาง True for You หมายเลข 24 ครับกีฬาสดบันเทิงดีครับขยับเข้าไปครับหวดขามาหวดขาคืนเอาแข้งมาแข้งคืนครับ เอาละครับมีเตะล่างเตะกลางนะครับแต่ว่ายังไม่มีเตะบนให้เห็นนะครับนั่นก็คือก้านคอ
เอาครับค่อยๆเดินเข้าหาครับตอนนั้นแสนเก่งครับ ขยับเตะซ้ายหลุดไปครับหมดยกครับพักก่อนครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับเสี่ยแอดสันปะตองครับ ดูฮะแม่หมัดไปก็ศอกคืนทันควันนะครับแป๊บๆเลยนะครับลูกนี้เตะพับในครับ คือจะกระโดดหลบนะครับแต่ว่าจังหวะบวกศอกซ้ายโอ้โหสวยงามเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบพระคุณครับทีมงานเทคนิคของ True4U แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ของ Toyota K Motor ครับผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเสริมสนับสนุนวงการมวยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับแล้วก็เป็นแฟนคลับแฟนมวยตัวยงด้วยนะครับนั่นก็คือคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับอยากได้รถทุกพุ่งสวยๆของ Toyota ให้คิดถึง K Motor เท่านั้นครับศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งกระจายอยู่ทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑลไปตรงไหนก็เจอนะครับไปไม่ถูกก็โทรสอบถามเลยฮะ02 662 6555
เอาละครับไปดูกันต่อครับ ยกที่2คู่แรกโอ้ยซ้ายมาซ้ายคืนครับ แสนเก่งกับเพชรแก้วฟ้าครับวงในตีขวาไปก่อนครับ ตีซ้ายอีกทีครับจังหวะรวบนี่ยังไม่ชัดเจนครับแยกมาก่อน
เป็นดาวรุ่งทั้งคู่ของศึกเกียรติเพชรมาซ้ายมาซ้ายคืน จังหวะของเพชรแก้วฟ้านี่สีน้ำเงินแล้วครับมวยซ้าย รอจังหวะสองครับซ้ายสูงขึ้นไปเบิ้ลไปดอกที่สองโดนจับโดนเกี่ยวแต่ว่ามาเกี่ยวได้แสนเก่งแต่ทำอะไรโดนตีแล้วครับวงในตีข้างหลังตีเหน็บๆครับตีสร้างจังหวะไปก่อนทางด้านเพชรแก้วฟ้า
โอ้ยยกแรกผ่านไปครับเหมือนรออะไรบางอย่างนะครับเพชรแก้วฟ้าครับพอได้อัดฉีด 30,000 นี่แกแบบจับตีเลยครับเตะซ้ายได้ดีครับโดนหมัดซ้ายแสนเก่งเตะซ้ายต่อยซ้ายตามไปครับ เข้มข้นเลยนะครับปล่อยของกันเร็วมากนะครับวันนี้เป็นเด็กแห่งชาติครับเด็กๆมาตีกันแบบนี้ได้ตังค์ด้วยครับ
โอ้ยเอาครับใส่กันครับบนเวทีนี่ ไม่ผิดกฎหมายครับลุยได้เต็มที่ครับขยับง้างเอาต่อยไม่โดนทั้งคู่ครับวงในรวบไว้ครับ จังหวะรวบแล้วตีซ้ายครับซ้ายคืนล็อกคอมากดคอมาครับขึ้นคอได้แม่แต่แต่งตัวนานไปหน่อยครับ
มองอนาคตแล้วแบบนี้มองอนาคตแล้วครับแสนเก่งเปิดเกม เดินเข้าไปวัดกันเลยกับมวยรุ่นพี่ครับเพชรแก้วฟ้าล็อก จับข้างบนครับแสนเก่ง กายสอโชคมีชัยครับวันนี้
แยกมาครับเดินเข้าหาแสนเก่งครับปักศอกซ้ายไม่กลัวเลยนะครับแสนเก่งครับหมัดซ้ายมาพยายามบวกหมัดคืนครับทางด้านของเพชรแก้วฟ้าตีเข่าซ้ายได้ครับ เอาละครับแสนเก่งพยายามจะเด้งตีสู้เอาเข่าซ้ายของเพชรแก้วฟ้า เข่าขวายกไม่ขึ้นนะครับกรรมการแยกออกมาครับสมานเทียมดี
ดูภาพช้าครับ เข้าเบรกของแก้วฟ้าน้อยในช่วง จังหวะจับล็อกคอได้จะเสียบนี่ครับเข่าซ้ายแหลมๆมาหมัดล้วงท้องก่อน แล้วก็ มาแต่งตัวจังหวะนี้ครับตีไม่ทันครับ แต่หมัดของแสนเก่งนี่ครับ ไปแต่ละ
ลิงกี้กระเป๋าแฟชั่นที่ลงตัวกับทุกวันของคุณกระเป๋าที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงตอบโจทย์ทั้งสไตล์และความสะดวกสบายสนใจกระเป๋าลิงกี้ติดต่อไปที่เสี่ยโตโต้ได้เลยครับ 092 065 6666
ไปครับลุยต่อครับยกที่3ครับครึ่งทางครับ โอ้ดูครับมาถึงจับไหนตีกันเหมือนเดิมครับโอ้